ต้นหอมที่เราปลูกไปนะคะ ถ้าเวลาติดแล้วเนี่ยก็ต้องมา พรวนดิน เพื่อไม่ให้ดินแข็งมาก ถ้าดินดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเติมปุ๋ย ถ้าดินดีอยู่แล้วยังไง ต้นหอมก็สวยเหมือนเดิม ดินดีแล้ว เพียงแค่รดน้ำทุกวันทุกวันในหน้าแล้งหน้าฝนก็รดบ้างไม่รดบ้างปล่อยเอาไว้ เดี๋ยวก็จะสวยเองอันนี้เป็นหอมบัวเลยนะคะ ผักหอมบัวนี่ของคู่ครัวไทยนะคะ ถ้าเราขยัน ปลูกก็พอได้กินไม่ต้องไปซื้อเขา ประหยัดค่าใช้จ่าย ได้เยอะพอสมควรนะ แล้วก็พรวนดินให้ดินจะได้ไม่แข็ง รากของต้นหอมก็จะได้เดินสะดวกสะดวก พอเราพรวนดินเสร็จแล้วก็เอาน้ำมารดให้ชุ่มชื้นนะคะ ถ้ามีเวลาก็รดเช้าเย็น หรือวันละครั้งก็ได้ ต้นหอมก็จะได้แข็งแรง เนี่ยกระถางนี้แม่ใหญ่แอ๊กปลูกไป เป็นดินหมัก เศษฟางเศษหญ้าเอามา เอามาปลูก ตรงนี้ปลูกใหม่ เพิ่งจะติด หอมบัวจะสวยเต็มที่เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งขึ้นไปนะคะถ้าจะให้สวยเต็มที่นะหอมบัวที่แข็งแรงแก่จัดก็ประมาณสามเดือน อันนี้ที่เห็นใบหักๆลงแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้ที่ปลูกใหม่ที่ทำคลิปให้ชมมันนะ ที่แม่ใหญ่แอ๊ก เอาดินขึ้นยกขึ้น ยกต้นหอมขึ้นนะคะ นี่อันนี้ต้นหอม อันนี้เป็นหอมหัวแดง นะคะ นี่ก็รอหมักฟางไว้ ชั้นแรกเติมไปแล้วเหลือชั้นที่สองรอ รอดินอยู่นะคะ กำลังโต บางหัวก็ออกเร็วๆบางหัวก็ยังไม่ได้ออกนะเพราะว่าเป็นเป็นหัวที่แบบยังไม่ได้แก่จัดเท่าไหร่ กระถางนี่ก็เริ่ม เริ่มแข็งแรงแล้วนะ น่าจะได้สักประมาณสามสัปดาห์แล้วเนี่ย เพราะว่าแม่ใหญ่เก็บใบ ใบที่ไม่สวยออกเขาก็จะเริ่มแตกกอ มาแล้วสามต้นตอนปลูกแรกๆอะแค่ แค่สามต้นเองนะคะตอนนี้อ๋อแค่ต้นเดียว ปลูกทีละต้นตอนนี้มาได้ กำลังจะแตกกอได้สามสามต้นแล้วเนี่ย นะคะ ปีนี้หน้าแล้งเตรียมรองรับ ถ้าเสียดายน้ำด้วยก็เลยใช้กล่องโฟมข้างล่างรอง นะคะ อันนี้ก็เริ่มติดละ กระถางนี้แบ่งไปปลูกนะ แบ่งไปแล้วเนี่ย เมื่อเช้าแบ่ง แบ่ง แบ่งตรงนี้ไป เนี่ย ก็จะแบ่งออกปลูกเรื่อยๆ แบ่งเอาจากนี้ออกไป ก็เหลือไว้บ้างต้นหนึ่งเนี่ย เหลือไว้บ้าง ตัวนี้ก็แบ่งไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวพามาดูช่วง อันนี้ช่วงเย็นๆนะ นี่หอมบัวเลย ใครชอบ ก็ลองหามาปลูกนะ หอมบัวเลยที่เขาบอกว่าปลูกแล้วปลูกเลยได้กินตลอดไปนั่นหมายความว่าหอมบัวเลยเขาจะไม่ลงหัวเหมือนกับ หอมแบ่งหอมหัวแดงเหมือนกับ หอมอะไรนะหอมแขกพวกนั้นน่ะพวกนั้นกินหัวปลูกกินใบอันนี้ปลูกไว้กินตลอดไปถ้าพอเขาโตขนาดนี้ก็เริ่มเริ่มแบ่ง แบ่งออกได้แล้วนะเนี่ย อันนี้ประมาณสองเดือนนี่แหละ ก็ออกเอาออกกินเรื่อยๆมันก็เลยไม่ยังไม่ทันได้แน่นกระถางเท่าไหร่นะคะยิ่งถ้าปลูกข้ามปีไปนานๆเท่าไหร่ก็ยิ่งกอใหญ่ก็ยิ่งสวยนะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็เอาหอมบัวเลยที่ปลูกไว้มาให้ชมนะคะคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กไว้นะคะคนที่มาทีหลังนะคะติดตามดู การปลูกหอมเลยของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ ไปลาสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ